นะคะแม่ยังอยู่
ยังอยู่
อ่ะ
ค่ะ
โอเคพี่อ้อมถามถึงเรื่องน้องนาวานิดนึงเนาะโอ้โตเป็นสาวสวยแล้วเออ
ค่ะ โตแล้วไม่อยากให้โตอยากจะ
เออเออ
สตาร์
เป็นยังไงพอเห็น
สตาร์ฟไว้
มันแป๊บๆเนาะพี่มันสิบสองขวบ
ใช่ค่ะ สิบสอง แล้วอะ แล้วแต่แบบปีนี้คือปื๊ดเลยอะ แบบคือ
อ่า
เออ
ดูเป็นสาวเลยไหมคะ
โตคาตาน่ะค่ะ
เออ
เออโตคาตา
อือหือ
โตคาตา เขาไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรค่ะ
แต่ยัง
เพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเลยยังแบบ
อ่า
อุ๊ย ลูก
แต่ยัง
<chuckles> อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังตัวติดกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ติดค่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าลูกติดไหม
เออ
แต่ว่าเราอะติดค่ะ
เออพอด้วยความที่แบบเด็กพอโตเป็นสาวแล้วเขาอยากจะแบบมีพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อม
ยังไม่อยากค่ะ เพราะว่า อ อ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เขามีอยู่วันหนึ่งก็เราก็พยายาม พอเขาย้ายโรงเรียนใช่ไหมคะ เราก็อยากจะให้เขาแบบ เอ่อ เขา เขาไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์เท่าไร หรือเขาไม่ได้ค่อยแบบ
อ่า
เอ่อ รู้สื่อออนไลน์หรืออะไร ไม่ค่อยได้ดูเท่าไร ก็จะแบบกิจกรรม เอาต์ดอร์ เสียส่วนใหญ่ ก็พยายามจะแบบ เฮ้ย ลูก เอ่อ เข้าไปทำการบ้าน เพราะเดี๋ยวนี้พอย้ายโรงเรียนไปอินเตอร์ ก็จะค่อนข้างติดต่อทางอีเมล หรือว่าใช้คอมค่อนข้างเยอะ ลูกไปทำความรู้จักกับคอมเลย แม่อย่าทิ้งนาวาไปเลยแม่
อ่ะ
นาวาเป็น extrovert <laughs> นาวาต้องการคนอยู่ด้วย
เออ เออ
เราก็เออ ไม่ได้ลูก ลูกต้องไปอยู่กับคอมพิวเตอร์ก่อน
อ่า
อ่าฮะ
เพื่อที่จะทำความรู้จัก เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็ตลกดีเหมือนกันนะคะ
ดูเหมือนเป็นวัยที่ติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ติดเลยค่ะ
อ่า
ก็คือแบบว่าเพื่อน
คือเขาก็ยังไม่ได้ติดเพื่อนเลยค่ะ เขาก็ เขาก็ยังเป็น คือโตแต่ตัวน่ะค่ะ
อ่า
อืม
ก็ <chuckles> คือในความรู้สึกอ้อมแบบว่าโตแต่ตัว
ยัง
อ๋อ อ๋อ ที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนเนาะ
อ่า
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 พ่อแม่จะบอกว่า เออ เธอนี่มันโตแต่ตัว มันคืออะไรอะ เราก็โตแล้วนะ ในใจเรานึกใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ แต่ว่ามัน มันจะมีความ ความคิดเห็น ความนึกคิดบางอย่างที่แบบตัวน่ะสาวไปแล้วล่ะ แต่ยังติงต๊องอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ความอ้อนยังอ้อนคุณแม่ไหมคะ
ก็ยังอ้อนอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ยังมีความแบบว่าถึงจะ สิบสอง แต่ล่าสุดก็คือขอที่ปาลูกดอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
หมายถึงของเล่นใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ของเล่นค่ะ
อ่าลูก
ปาลูกดอก
ปลาลูกดอก
ในบ้าน
อยากปาลูกดอกได้เข้าเข้าตรงกลาง
เออ เออ
แล้วก็บอกว่า เออลูก แล้วก็อยากขอปามีดค่ะ
เออเออเออ
ลูกดิฉันค่ะ
อ่า
คุณแม่ห่วงขนาดไหน
ค่ะ
คุณแม่ห่วงน้อง
เป็นห่วงมากกว่าเป็นห่วง
อืม
เป็นห่วง
อืม
แล้วกับคุณพ่อล่ะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือโตเป็นสาวแล้วสวย
เออหลายคน
คุณคุณพ่อ
ด้วยอย่างเงี้ย
แซวคุณพ่อ
คือช็อกอะ
ต้องไว้หนวด
เพราะว่าอย่างที่บอกคือพ่อก็จะแบบแม่ลูกโตทำไมโตอย่างนี้ อาจจะมีสรีรงสรีระอะไรเงี้ย พ่อเขาก็จะแบบ
อ่า
<chuckles> ลูกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไว้หนวดทรงไหนดีคะเพราะเขาแซวกันอยู่อ่า
เออใช่ไหมเออ <coughs> อันนั้นคุณย่าส่งมาให้ดู
อ่
อืม
เออ
า
เราก็ เออ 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 พ่อเขาก็ ก็น่าจะห่วงแหละ เพราะว่าขนาดเราเรายังรู้สึกเลยว่า มัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็
อ่า
โตอะเราเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่แค่เราหรอกนะคะ แต่พอดีว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเรา ก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็คงจะแบบ อ๋อ เออ ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็มีความสุขกับทุกวันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมี moment ไหนที่ชัดเจนเนี่ยมันรู้สึกเลยว่าพี่อาร์ตเนี่ยห่วงแบบออกนอกหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเกิดขึ้นไหมคะ
ยังไม่มี เพราะว่ายังไม่ได้เกิดใด
อ่า
ๆ แล้วเขาก็ยัง
อ่า
คืออย่างที่บอกว่าโตแต่ตัวน่ะค่ะ แต่ว่าวิธีความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เล่นยังตีลังกาอยู่แบบ เออ เล่นค้อน พี่แบให้ตออะไรยังเล่นเหมือนเดิมเลย อยากปามีด เล่นยิงธนูอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ยังติดติดคุณแม่เหมือนเดิม
มีมี
ก็ยังติดอยู่
มีมีคุยกับคุณสามไหมคะแล้วลูกค่อยๆอาจจะโตขึ้นแล้วค่อยๆเฟดออกจากเราแบบ
คุย
ไม่ได้
ลูกจะไม่อยู่กับเราไหม อย่างเงี้ยเหรอ?
หมายถึงว่าอาจจะติดอาจจะ
อ่า
เฟด
อ่
มีวัยที่
เฟดตัวอ
า
ติดเพื่อนบ้างโตกว่านี้ถ้าโตกว่านี้อะไร
อกมาอาจจะไม่ได้ติดแม่
อ่าไม่ได้ติดแม่คุณแม่กับคุณพ่อแล้ว
อย่างเงี้ยอ่า
เราก็ต้องจับมือกัน ร้องไห้กันอยู่ สอง คน
อ่า
ไม่หรอก ๆ เราก็ เราก็ อ อยากให้เขาโตไปในตามวัย ตามธรรมชาติของ ของเด็ก ๆ อะค่ะ ก็ ก็ต้องมีแหละ เรายัง โอ้โฮ ใช่ไหม มันต้องมีช่วงวาระติดเพื่อน วัยว้าวุ่นน่ะค่ะกำลังจะเข้าแล้ว อย่างเงี้ย แม่ก็ตื่นเต้นนิดหนึ่ง
เราเตรียมรับมือไว้ยังไงบ้างคะพี่
เออใช่
เตรียมทำใจดีกว่า
<laughs>
เตรียมเข้าใจ
เออ
เออ เตรียมเข้าใจมากกว่าว่า วันนั้นน่ะเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามเข้าใจเขา ให้คำปรึกษาเขา เขามีอะไรมาปรึกษาก็ open แบบที่วันที่เราเป็นวัยว้าวุ่นนั้นแล้วเราอยากได้จากคุณพ่อคุณแม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามคิดกันแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เผื่อใจอ่าฮะแล้วก็ยังไง
เออ
เปิดใจยอมรับในสิ่งที่เขามาปรึกษา หรือว่าจะอะไรก็ตาม อย่างเงี้ยใน
อ่า
เวย์ ของ ของวันที่เราอยากได้คำปรึกษานั้นนะ ในวันที่เราเป็นวัยว้าวุ่นเหมือนกัน
อ่า
มันก็จะเป็นคำปรึกษาที่อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราให้คำปรึกษาในวัยนี้ที่เราอายุขนาดนี้ มันจะเป็นอีกคำปรึกษาหนึ่ง
อืม
ในความรู้สึกอ้อมนะ อ้อมก็เลย อ๋อ โอเค ฉันจะให้คำปรึกษาเหมือนวันนั้นที่ฉันว้าวุ่น โอเคอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พี่อ้อมกับน้องก็คือเหมือนกับเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเล่น
อืม
คุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คุยทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คุยได้ทุกเรื่องค่ะ แต่ก็ดุ
อ่าอ่า
คุยได้ทุกเรื่องแต่ก็ดุอืมค่ะ
อืมอืม
เผื่อใจไปถึงเรื่องหนุ่มๆล่วงหน้าไว้เลยไหมคะ
ยังไม่มี
อ่าแน่แน่เหรอ <laughs> ทำไมมั่นใจดูมั่นใจ
เออ
ยัง ยังไม่ได้ดูมั่นใจ เลิ่กลั่ก <laughs> เลิ่กลั่กมากกว่า ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี แต่ก็เพิ่งย้ายไปโรงเรียนอินเตอร์แต่ก็ยังไม่มีค่ะ
อ่า อ่า
อา อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ สาม ก็ยังไม่มี
พร้อมสแกนกรรมเลยไหมคะ
ซ้อมสแกนกรรมคือ
ครับ
สแกน
สแกนว่าเราทำอะไรพ่อแม่ไว้บ้าง อย่างเงี้ยเหรอ?
กลัวไหมกลัวไหมพี่ก้องกลัวไหม
มีมีไปไปดูเพื่อนๆของลูกสาวที่โรงเรียนใหม่
เออโรงเรียนใหม่มันเป็นยังไงบ้าง
ดิฉันต้องไปดูแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อ่
อ่
ดิฉันไป
า
า
นั่งเฝ้าแล้วอาทิตย์ที่ อาทิตย์แรกค่ะ
เอา
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ดิฉันไปดูแล้ว ก็โอเค
เออ
อ
เพื่อนผู้หญิงจะเยอะค่อนข้างเยอะหน่อย
อ่า
อ่า
ที่โรงเรียนที่ย้ายไปอะค่ะ ก็จะค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโรงเรียนที่แบบที่เราก็โอเค
อ่า
เราก็ไปดูกันมาแล้วลูกก็เลือกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
จากหญิงล้วนเนาะก็ต้อง
อ่า
ต้องให้เจอโลกความจริงหน่อยละ
อ่ามาต่างหาก
อืม
อืม
อินเตอร์ต่างหากด้วย
International
อ่า
<laughs>
มาอีกเรื่องหนึ่งขอถามถึงเรื่องตอนนี้วงการเดี๋ยวการทำละครละครเจอวิกฤตวิกฤต
ค่ะ ค่ะ ใช
พี่อ้อม่เองได้รับผลปรับเออปรับตัวหรือได้รับผลอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือเรียกว่าตอนเนี้ยคือพอดีอ้อมอะต้องบอกว่าพอจบเรื่องสืบลับหมอระบาดใช่ไหมคะ มันก็มาลุยตรงนี้
อืม
เอ่อทำ Flex ร้อยสี่จุดห้า แบบค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าการจะทำอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาในการปั้นทางฝั่ง production แล้วเราก็ต้องขายด้วยนะคะ เป็นเซลล์ท่านหนึ่งแล้ว แล้วก็ทาง production ที่เราต้องคิดทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วย เราก็มี partner ที่ดีน่ารักด้วย แล้วเราก็มีทีมงานที่โอเค เราก็เลยยังไม่ค่อยได้ได้เรายังไม่ได้เสนอละคร
อ่า
เราเราก็ได้แต่ว่ามีการพบปะเจอพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เห็นจากข่าวอย่างที่ทุกทุกท่านได้เห็นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเราต้องปรับตัวมากกว่า อ้อมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วมัน มันทุกอย่างมันคือเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เพราะอย่างที่ทุกคนทราบว่าสื่ออย่างสมัยก่อนนี้อะอย่างสมมติข่าวนาวา เราก็ไม่ได้รับหนังสือพิมพ์ใช่ไหม แต่ว่าอย่างรุ่นคุณย่าก็ยังรับอยู่ใช่ไหม มันก็เป็น generation ที่เปลี่ยนแปลง ทีเนี้ยถ้าเราปรับตัวให้พอดีธุรกิจที่เราทำอยู่ทั้งฝั่งที่เราเป็นผู้จัดละคร หรือฝั่งที่เราทำวิทยุ มันเป็นธุรกิจที่ต้องอยู่กับวัยรุ่น
อ่า
ไปเรื่อยๆ เราก็เลยได้มีการปรับตัวของเรา เราก็เลยพอที่จะทราบว่าเอ่อสมัยนี้เขาดูอะไรกัน
อืม
ชอบอะไรกัน ความเปลี่ยนแปลงในในช่วงอายุคนหรือว่าเด็กสมัยนี้เขาเอ่อเสพสื่อกันยังไงนะ เขาชอบอะไรนะ ยูริมาวายมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็จะทราบโดยทั้งหมด เราก็พยายามที่เรื่องที่เรากำลังพล็อตอยู่เนี่ยเราก็มีพล็อตอยู่ แล้วก็พยายามตอบตอบโจทย์ของฝั่งเซลล์ด้วยอืม
อืม
อืม
ในการที่สมมุติถ้าเราเสนอไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าคนดู เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะ คนดูอยากจะดูไหม อยากจะดูแล้วสปอนเซอร์เข้าไหม หรืออะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะคิดให้ครอบคลุม
อ่า
แล้วพอเราคิดแล้วใจแล้วเราก็จะเสนอ แต่เราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแหละ ซึ่งตรงนี้เรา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 ทราบอยู่แล้ว เพราะเราอยู่ในสื่อตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มาถึงแล้วแหละอืม
การเสนอมัน อ่าการเสนอมันจะยิ่งยากขึ้นไหมคะเพราะว่าอย่างบางบางตอนเนี้ยบางค่ายก็คือถูกระงับการถ่ายทำหรือบางคนก็ถึงขั้นปิดบริษัทไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ก็ได้ข่าวอยู่ ได้ดูจากเอ่อสื่อที่พี่ๆน้องๆสื่อกันนะคะ ก็ มันเรียกว่าอ้อมต้องปรับตัวมากกว่า ถ้าเราปรับตัวแล้วรู้ว่าเด็กชื่นชอบอะไร สมัยนี้ Gen นี้เขาดูอะไรกัน แล้วเราเราเข้าไปนั่งในใจเด็กในสมัยที่เราเป็นวัยว้าวุ่นอะเนาะอย่างที่บอก แล้วเราก็จะรู้ว่า อ๋อ ความต้องการของเขาคืออันนี้ ตอนนี้ Gen โลกเทรนด์โลก หรือว่าเทรนด์ไทยแลนด์เปลี่ยนไปแล้วอย่าง K-pop หรือ T-pop ตอนนี้ T-pop มามีวงอะไรบ้าง เด็กๆชอบดูเด็กๆตามไปดูที่ไหน หรือว่าสปอนเซอร์มันขึ้นอยู่กับ demand supply อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรารู้ว่า demand มันอยู่ที่ไหน เราก็ demand เข้าใจใช่ไหม
อ่ะเข้าใจเข้าใจอ่า
<laughs> โทษโทษโทษเพราะว่า
อ่า
<laughs> ก็ความต้องการอยู่ที่ไหนเออมันก็จะต้องต้องมีกำลังซื้อที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามปรับจูนให้ให้เข้ากับยุคอ่ะ ก็ต้องตามให้ทันก้าวให้ทัน เราก็น่าจะยังทำงานอยู่ได้
แสดงว่าตอนนี้
อย่างตัวละครพี่ออเอออย่างพี่ออมมีค้างอยู่ไหมคะหรือแบบมียังแบบเบรกไว้ก่อนละครใช่
ละครใช่ไหมคะ part ละครไม่มีค่ะ
แสดง
ไม่มี
แสดงว่าตอนนี้ก็คือ
อาจจะ
เบรกเรื่องนี้ไว้
เบรกเบรก
เบรกเบรกไว้ก่อน
ก่อน
ใช่ไม่ไม่ยังไม่เบรกนะคะ แต่ว่ากำลังกำลังทำของตัวเองอยู่ แต่ว่า
ยังไม่ได้เสนอ
ใช่มันมีเวลาทำมีเวลาทำงานฝั่งเราที่จะไปเสนอค่อนข้างจำกัด เพราะว่าส่วนใหญ่มันมาแบบ
อืม
เฮ้ยมันเหนื่อยมากนะ
อ่า
วันๆเนี้ยประชุมหัวฟูทุกวัน
อ่าพี่ออมแล้วได้คุยกันในหมู่ผู้จัดกันเองไหมคะว่าเฮ้ยวิกฤตตอนนี้มันเหนื่อยมันหนักอะไร
ค่ะ คุยค่ะ ก็มีคุยค่ะ มีคุยบ้างค่ะ ก็ปรึกษาอย่างตอนที่ที่อย่างพี่นกชายพี่นกหญิงใช่ไหมคะก็ได้คุยกับพี่นกชายตอนเล่นบางกอกคณิกาก็มีคุยกันค่ะ
แต่ ใช่อ่าใช่
อืม
ใช่ก็ก็มีคุยกัน ก็มีคุยกับหลาย ๆ ท่านนะคะเราก็ยังคุยกันเจอกันอยู่
แต่ละคนก็มีความถอดใจกันบ้างไหมคะเพราะมันเจอวิกฤตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยค่ะ อ้อมเชื่อว่าจริงๆไม่ใช่แค่วงการบันเทิงนะคะ มันมันทั้งโลกแหละ มันทั้งโลกแล้วก็หนึ่งคือทั้งโลกเศรษฐกิจด้วยสองคือ generation ที่เปลี่ยนแปลงไปสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปเออมันต้องมาทางทางนี้แล้วแหละ
อืม
อืม
ใน
มือถือ
ไถโทรศัพท์เนาะอะไรเงี้ยสื่อมันต้องมาทางนี้แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เงินอาจจะไม่ได้มากเท่า mass ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยสวัสดีค่ะ ไม่เจอนานนะคะเออมันอาจจะไม่ได้แค่ mass ใหญ่แบบเมื่อก่อน แต่ว่าถ้าเราปรับตัวอ้อมเชื่อว่า
อืม
มันก็มันก็ยังต้องมีการทำงาน โลกมันหมุนไปอ่ะเราก็ต้องหมุนตามให้ทันเท่านั้นเองอะค่ะ
แต่พี่ออมเชื่อว่าละครมันคงไม่หายไปจาก
จากทีวี
ชีวิต
อ้อมคิดว่ามันจะแคบขึ้น niche ขึ้นแบบว่าเออเป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะกลุ่ม
อ่า
ในความรู้สึกนะคะ เฉพาะกลุ่ม เช่นอาจจะไม่ได้มีใครรู้จักแบบอย่างอ้อมในสมัยก่อน เพราะสมมติว่าเมื่อก่อนสื่อมันไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ อย่างสื่อสิ่งพิมพ์อย่างเงี้ย อย่างสมมติแบบเมื่อก่อนเอ่อเล่นละครหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ย พอสิ่งพิมพ์หรือทีวีที่มีแค่ไม่กี่ช่อง แล้วเวลาไปมันไปทั้งประเทศ มันไม่ได้มีสื่อแบบสมัยนี้ใช่ไหมคะ ก็มันก็จะไปทุกจังหวัดในเช้าวันรุ่งขึ้นที่สื่อสิ่งพิมพ์กระจายไป แต่สมัยเนี้ยคือมันมีหลายช่องทางให้เขาเลือกดู แต่ละช่องทางแต่ละ เอ่อตัวอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักแสดงหรืออะไรก็ตามมันมีหลายช่องทาง เพราะฉะนั้นมันก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปอะค่ะ ก็จะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ ถ้ามองในด้านดีก็จะดีกับ
คนรักอืม
คนดูเรามีทางเลือกเยอะมากขึ้น
อืม
แต่อีกทางหนึ่งคนทำงานก็ต้องทำคอนเทนต์ให้ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะต้องกลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็คิดว่ายังอยู่นะคะ
อืม
ละครซีรีส์หรืออะไรพวกนี้แต่อาจจะแบบในความรู้สึกอ้อมนะก็เจาะกลุ่มอืมทั้งศิลปินด้วยศิลปินหรือว่าซีรีส์ต่างๆอย่างอย่างของหลิงออมก็เลิศมากนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะมันคือเจาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม พี่อ้อมรู้สึกใจหายไหมคะวงการบันเทิงในยุคที่มันเฟื่องฟูกับในยุคปัจจุบันที่มัน
ไม่ได้ใจหายแต่เรียกว่ายอมรับแล้วก็เข้าใจมันมากกว่าว่ามันแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะมันอยู่ในเจนเราเลยนะวันนั้นที่เราแบบเราเห็นมันทุกอย่างมากกว่าแล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันเป็นภาพความทรงจำที่แบบมันเป็นความทรงจำที่ดีแล้ววันนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำในอนาคตถูกไหมคะเราก็สนุกกับมันดีกว่าแล้วก็เปิดใจยอมรับว่ามันต้องปรับเปลี่ยน
อืม อืมอืม
ไปในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะโอเค
เม็ดเงินสำคัญไหมคะในการที่ออก
มันต้องสำคัญอยู่แล้ว
เกี่ยวกับซีรีส์
อืม
ไอ้ธุรกิจของเราอะอย่างอย่างมันเป็นพาณิชย์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ
มันเป็นมันไม่ใช่แบบผลิตสินค้าอันนั้นมันเป็นความชอบความต้องการใช่ไหมแล้วก็ขายใช่ไหมแต่ของเราอะมันเป็นงานศิลปะบวกกับธุรกิจเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าตอนเนี้ยงานศิลปะชิ้นเนี้ยจะมีคนอยากดูในกลุ่มไหนแล้วมันก็ต้องบวกกับฝั่งธุรกิจด้วยว่าเออเราจะได้เม็ดเงินมาทำงานศิลปะที่เราชื่นชอบนี้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความรู้สึก
อืม อืม จะมีโอกาสเห็นพี่อ้อมจัดซีรีส์วายหรือยูริบ้างไหมคะ
มีติดต่อเข้ามาค่ะแต่ว่าอยากทำมากเลยแต่ว่ามัน <laughs> ติดอันนี้อยู่ <laughs> แต่ตอนนี้ค่ะก็อยากจะทำซีรีส์ที่เป็นเป็นละครเป็นละครกำลังกำลังทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เล่นเองด้วยไหมคะ
ไม่ได้เล่นค่ะพยายามจะเล่นหลายทีแล้วมันไม่รอดสักครั้งค่ะเพราะว่าสมมติพอเราเป็นคนผู้จัดอะค่ะเราก็จะเอาใจไปทางฝั่ง
การจัดการ
บทเอยแต่ว่าเราไม่ได้ต้องเอ่อหาอ่าสปอนเซอร์ใช่ไหมคะเราก็จะไป part ฝั่ง production นะคะก็ไม่คิดว่าทำได้ไม่ดีถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งใจมา
อืม
แสดงด้วย
แสดง
อืม
เราก็เลยถ้าเราเป็นผู้จัดอะเราจะไม่ได้เล่นนอกจากแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บแบบเดินผ่านกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าถ้าทำเป็นผู้จัดก็คิดว่าน่าจะต้อง
โฟกัส
โฟกัสที่ผู้ผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ยังมีความสนุกแล้วก็ยังมีความสุขที่อยากทำพอตอนนี้ไม่ได้ทำอ่ะก็แบบโหแบบอยากเล่นละครอยากอยากกลับไปจัดอยากไปแบบสนุกอะไรอย่างนั้นนะคะก็ก็ก็อยากอยู่ค่ะเพราะว่าบริหารอย่างเดียวเราก็แบบเนาะทางฝั่งเราคือแบบว่าออก outdoor ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากอยากทำอยู่ปีหน้าก็มีโปรเจกต์อยู่ค่ะ
อ่า
โปรเจกต์ที่เป็นนักแสดง
อ่า
อืม
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ลงตึกเนาะ
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ลงบล็อกเนาะไม่ใช่ ต้องบอกลงบล็อก เธออะเธอใจร้ายอ่ะ ฉันว่าเธอนิดเดียวเองอ่ะ
<laughs> ยิ้มแห้งเหรอยิ้มแห้งเหรอ
แม่
ทำไมอ่ะ แต่ก็ลงอยู่ดี
เออ ใช่
แต่
ทำไมอ่ะ
เธออย่าถ่ายเท้าฉันสิ
เท้าเธอเท้าพี่อ้อมก็ดีกว่าหน้าหนูนะคะ
ว้าย เมา
แรงเลยช็อตเนี้ย
จริงขาวแล้วก็
ดิฉันไม่ได้พูดนะ
ไม่ขาวและเนียนกว่าหน้าฉัน
มือแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
น้องไทยหลบหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไป สาวไปไหนมา
พี่อ้อมจ๋า อ่ะพี่อ้อมคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม